และอันนี้คือทัวร์คือพาไปดูบ้านคุณแม่เฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็กลับบ้านเลย
เฮ้ยไหนไหนน้องปั้นนะคะอ๋อน้องนี้ปั้นเหรอคะ อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อลุงปูปั้นไหนน้องปั้น
ไหนอะไหนอะ
ปั้นสวัสดีค่ะ เดี๋ยวว่ายน้ำไปหา
ต่อไปนี้นะใครจะมาที่นี่ก็คือต้องนั่งเรือมาแล้วก็ต้องมาดูปั้นนี่แหละ ถือระบุลงไปเลยในทัวร์ต้องมีทัวร์ดูปั้น
เอ้ยหนูอยากขับเรือบ้าง
ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับคลองตรงๆไปเลย ง่ายมาก
จริงเหรอ
เบสิกเชิญครับ
ขับเรือได้ไหมคะ
ขอลองหน่อยครับคลองตรงๆอ่ะ
เรือแล้ว
โอ้ย
ขอโทษขอโทษค่ะมันเรียกว่าพังงาเรือค่ะพังงาเรือค่ะแม่พังงาเรือใช่ใช่
โอเค
เฮ้ยหาอันนี้ไอ้กิ่งทับทิมแช่น้ำมามาล้างตาหน่อยเร็วเหมือนเหมือนเห็นศพ
เสาไฟเสาไฟ
หักขวาหน่อยครับ
มึงมันขวาไปขวาไป มึงมันขวาไป
แกแกในพวกเราทุกคนว่ายน้ำเป็นใช่ปะ
เออหนูขับเก่งไหม
ได้แล้วครับ
ได้เลยค่ะ คุณยายบอกว่าเดี๋ยวจบรายการนี้คุณยายจะจ้างมาขับเรือแล้ว
แล้วให้ยายมาทำรายการแทน
ซื้อหม้อเขียวค่ะ
เขาเรียกว่าสีเขียว
ใครบอกสีน้ำเงินนี่สีเขียว
แล้วกางเกงสีอะไร
สีเขียว
หม้อสีเขียวค่ะ
ใช่หม้อก็สีเขียว
กูโดนย่าด่าเพราะนี้แหละหาหม้อสีเขียวไม่เจอ
อันนี้เรียกว่าหม้อเขียวอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
มาก
แต่มันเข้ากับพี่กอฟคนเดียวเลยนะ
เออ
อุ้ยเมื่อกี้ใครเห็นเจนนี่ตอนที่ขับเรือเดี๋ยวเอาช่วยเอากิ่งทับทิมไปผสมน้ำแล้วไปล้างตาด้วยนะคะ
เจนนี่ถือไม่เข้าค่ะถ้าจะให้เข้ากับเจนนี่ให้ใช้วิธีเรียกลงค่ะให้ใช้วิธีเรียกลง
ไม่ใช่หม้อนี้หนูต้องเป็นหม้อดิน
หม้อนู้น
อุ้ย
อุ้ย
อะไรนะพี่ป้อ
อุ้ยโดนแล้วหม้อ
แล้วผู้ชายเขาหยอกเขา
เอออย่างเงี้ยแหละแซวเขาผู้ชาย
แซวพอรักครับ
หมาหยอกไก่
เฮ้ย
มันเป็นสำนวนแม่มันเป็นสำนวนหมาหยอกไก่อะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะขอเป็นหมา
อ๋อไม่ใช่หยอกแต่ไม่เอาจริงหรือแม่อยากให้เอาจริงไหมล่ะ
โอ้ดีดีค่ะดี
ค่ะ แม่บอกว่าดีนะ
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เขานะ
ค่ะ
พี่ป้อเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับรู้สึกสดชื่นครับ
เขาชื่อป๋อ
ผิดผิดแล้ว
น้อยใจอีกแล้วเมื่อกี้ก็เรียกชื่อน้องผม
งั้นเรียกชื่อแม่ดีกว่า
เอ๋
เด็กผู้ชายชอบเล่นอย่างนี้นะคะแม่เด็กผู้ชายเขาจะเรียกชื่อพ่อชื่อแม่กัน
บอกแล้วให้เรียกแอนดี้จะได้เข้ากับเจนนี่คู่กัน
จะไม่ขึ้นมั้งเรือนะ
เออจริง
ขอบคุณครับคุณยาย
เอาแสดง พี่กอบขึ้นไปคุณแอนนี่บอกว่าขอบคุณครับคุณยาย
ถูกตบ
ไม่เอาแล้วกลัวถูกขอบคุณคุณยาย
เทยเที่ยวไทย